6 สัญญาณเตือนโรคไตนะคะ คุณกำลังมีความเสี่ยงเป็นโรคไตอยู่หรือเปล่า วันนี้หมอจะพามาเช็ค 6 สัญญาณเตือนโรคไตค่ะ ข้อแรกมีอาการบวมทั่วตัวนะคะ โดยในระยะเริ่มต้น คุณอาจจะเริ่มจากการมีขาบวมทั้งสองข้างก่อน แล้วค่อยๆ บวมขึ้นมาตามตัว อาจจะมีท้องโตบวมร่วมด้วย แล้วก็ไปจบที่หนังตาบวมนะคะ ข้อที่ 2 มีภาวะปัสสาวะเป็นฟอง ปัสสาวะเป็นฟองจากโรคไตเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกับฟองเบียร์ ต้องกดน้ำหรือว่าราดน้ำหลายรอบถึงจะหายไปนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยมีเรื่องของปัสสาวะเป็นเลือด หรือว่าสีน้ำล้างเนื้อร่วมด้วย ข้อที่ 3 มีภาวะปัสสาวะบ่อยผิดปกติ หรือว่ามีปัสสาวะกลางคืน โดยที่ปัสสาวะกลางคืนตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไป ข้อที่ 4 มีภาวะปัสสาวะออกน้อยลงผิดปกติ หรือว่าไม่ปัสสาวะนะคะ ข้อที่ 5 มีภาวะความดันโลหิตสูงที่คุมไม่อยู่ทั้งที่เราได้รับยาความดันโลหิตเนี่ยมากกว่า 3-4 ตัวขึ้นไปแล้วนะคะ อาจจะต้องหาสาเหตุอื่น ๆ ร่วมด้วย ซึ่งโรคไตก็เป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่ทำให้คุมความดันโลหิตสูงไม่ได้ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ มีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน โดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดจากการที่มีของเสียคั่งในร่างกายมากขึ้นในคนที่เป็นโรคไตระยะท้ายๆแล้ว แต่อย่างไรก็ตามมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นโรคไตระยะเริ่มต้นนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะเจอกันได้บ่อย โดยที่ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะสามารถคัดกรองโรคไตได้โดยการตรวจเลือดหรือว่าตรวจปัสสาวะ เพื่อที่จะหาโรคไตตั้งแต่ระยะเริ่มต้น โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า 60 ปีมีโรคประจำตัว เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ หรือว่ามีโรคนิ่ว โรคเกาต์ รวมถึงการได้รับยาแก้ปวดเป็นเวลานานๆค่ะ อันนี้ก็แนะนำว่าอาจจะลองเข้ามาตรวจสุขภาพเพื่อคัดกรองโรคไตตรงนี้ดูนะคะ